สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Skibidi Toilet Battle Boom นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G ทู G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตใหม่ แจกโค้ดใหม่ ก่อนอื่น พามาแจกโค้ดนะครับ โค้ดก็จะมีอยู่ว่า S เอ้ยไม่ใช่ S ดิ R E S O U R C E นะครับ อ่านว่า research เมื่อเติมปุ๊บได้ สามพัน เพชรนะครับ โค้ดตัวต่อไปโคตรยาวเลยมา A S J D L K F J แล้วก็ L แล้วก็ K แล้วก็ Q W E นะครับ กดปั๊บได้ สองพัน เพชรนะครับ วิธีเล่นโหมดใหม่ล่าสุดวงเล็บอยู่แค่ สอง วันเท่านั้นนะครับ กดที่คอนโซลไม่รู้อ่านถูกป่ะนะครับ จากนั้นเลื่อนไปที่โหมด Resource High Wave High River นะครับนี่ก็จะมาตรงนี้นะครับ โอ้เสียงอาวุธนั้นเข้ามาครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ เงื่อนไขเล่นโหมดใหม่นี้จะต้องเคลียร์ Endless Mode ที่ wave ร้อยขึ้นไปนะครับ เมื่อปลดล็อกปุ๊บ รอสักครู่เอาทำไมไม่ไป เดี๋ยว อ่ะ เข้าใหม่ก่อน ขึ้นยังเออ ขึ้นแล้ว อ่า เรียบร้อยครับ จากนั้นก็รอเวลานะครับ cooldown ศูนย์ปุ๊บ warp ไปแผนที่ต่อสู้ทันที เอ้ย ต่อสู้ทันที New Mode Go Dungeon นะครับ dungeon นี้นี่ ผมอยากจะบอกว่าเขาให้แค่ตังค์นะครับ แล้วก็ตังค์นี่ให้ค่อนข้างเยอะสมควรนะ ถ้าเล่นผ่านเรื่อยๆ จากที่ผมลองมาตั้ง สาม ตานะครับ ไม่รู้บั๊กหรือเปล่า ผมอยู่เพียงแค่ถึงเพียงแค่เท่าไหร่ ประมาณ สิบห้านาที สิบหก นาทีแค่นั้นนะครับ ได้ตั้ง เจ็ดแสนนะครับโอ้โหสำหรับใครที่ตังน้อย ผมแนะนำด่านนี้นะครับ ถ้าว่างเล่นก็ลองเล่นดูนะครับ ไม่น่ายากนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ จำลองเหตุการณ์ที่แก๊งเอสโตได้บุกฐาน Cameraman นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมฐานประมาณนี้แหละ วิธีเล่นนะครับ เราก็เพียงแค่เรียก unit ตัวที่แบบว่าเก่งที่สุดของเรานะครับ มา ห้า ตัวนะครับสำหรับอันนี้คือผมเล่นแบบโซโล่นะครับ คือคนเดียวนะ มันจะมีโหมดเขาเรียกอะไร สามารถเล่นได้ หนึ่ง คน สอง คนและก็ สี่ คนนะครับคล้ายๆกับ Endless Mode นั่นแหละ ส่วนอันนี้นะครับ ผมทดสอบลงแค่คนเดียวนะครับ ยังไม่ได้ลองแบบ สอง คนหรือ สี่ คนนะครับ ไม่รู้ว่า สอง คนนี่บวกโบนัสตังค์ให้หรือเปล่านะครับ ถ้าบวกโบนัสตังค์นี่โอ้โหผมว่าได้เยอะนะ ถ้า สี่ คนยิ่งโคตรได้เยอะนะครับ น่าจะบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ Endless Mode หรือเปล่า อุ้ยน้องดิวหัวเหม่ง <laughs> มามาเข้าเรื่อง ไอ้ map Skibidi Toilet Battle เนี่ยบางทีจะมีเพื่อนออนไลน์ใช่ไหมครับ ก็จะมี pop-up เด้งมานะครับ นี่แหละประมาณนี้ อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับอ่ะมาต่อที่ map นี้นะครับ วิธีเล่นเหมือนเดิมครับ เล่นคล้ายกับ Endless Mode เลย แล้วเราก็เลือก unit ที่เก่งที่สุด ห้า ตัวเอามาต่อสู้นะครับ จากนั้นก็เพียงแค่รอเวลา จากที่ผมเล่นนะ ผมจะอยู่แค่ถึงแค่ สิบห้าที ปรากฏว่าเด้งออก โอ้ยไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่าครับ นี่ผมก็งง เอ๊ะ อะไรวะ นี่ มาไม่เป็นไร เดี๋ยวจะลองอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ เห็นไหม อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นะคือผมกดแบบเขาเรียกอะไร แบบมุมมองที่หนึ่งครับ แบบหน้าเราน่ะมองไปอย่างเงี้ย แล้วพอเราจะกดเลือกใช่ไหมครับ ปรากฏว่ามันเด้งออกซะงั้นก็ทำให้ผมไม่รู้ว่ามันจบเกมหรือยังหรือตายหรือเปล่าจากที่แบบดูนะครับ แก๊งไททันผมนี่ไม่ได้ตายนะครับ ผมก็เลยงงโอ้ยเด้งมาหน้าล็อบบี้ไม่เป็นไรครับ มาตาที่สองตอนนี้ สิบหก นาทีนะครับ ตอนนี้ตาที่สองผมได้อยู่จนถึงนาทีที่ สิบหก นะครับ มาดูกันว่าเห็นไหมพอผมกดปุ่มมองแบบนี้ใช่ไหมแบบเขาเรียกอะไร person โอ้ยจะพูด <laughs> พี่งงทำไม เอาง่ายๆมุมมองแบบนี้นะแล้วคอยดูนะครับนี่ผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับ แบบนี้นะ จากนั้นจากนั้นนะครับ คอยดูนะ ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่านะครับ นี่ นี่ผมก็ให้ดูนะครับ และอีกสักพักนะครับ คอยดูนะ ไม่รู้ว่ามันจบเกมหรือเปล่านี่ พอมันเด้งไอ้แบบบัฟขึ้นมา โอ้ Return to lobby <laughs> อ่ะครั้งที่สามมาดูอีกที <laughs> ครั้งที่สามนี่คือ ผมจะลองว่าถ้าเราไม่ป้องกันฐานนะครับ จะเป็นยังไงมาดูกัน นี่ เออ ถ้าไม่ป้องกันฐานนะครับ แก๊งเอสโทก็จะมายิงฐานเรานะครับ นี่แก๊งคาริโตะรูปปั้นสุดเท่โดนทีห้าทีก็บ้านบึ้มนะครับ โอ้โห เมื่อบ้านบึ้มปั๊บมันก็จะมีให้เลือกว่าเล่นต่อไหมหรือไปที่ล็อบบี้นะครับ ผมก็เล่นต่อนี่แหละครับนี่ประมาณนี้แหละครับ วิธีเล่นใครที่เงินน้อยและว่างเล่นนะครับ ผมแนะนำลองมาเล่นโหมดนี้ดูนะครับ จะอยู่เพียงแค่ สอง วันนะครับ วันอาทิตย์นี้ก็น่าจะเอาออกแล้วนะครับ เพราะว่าผมได้ไปอ่านมานะครับ คือหน้าปกนะเขาได้อธิบายไว้อยู่นะ ใน Discord เนี่ยไม่รู้ว่าอธิบายหรือเปล่าผมไม่ได้ค่อยเข้าไปนะครับ ถ้าไม่โดนหลอกนะ โหมดนี้จะอยู่เพียงแค่ถึงวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับ เวลาน่าจะประมาณ สิบเอ็ด <laughs> สิบเอ็ดโมงฝรั่งหรือ สิบเอ็ดโมงไทยเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เอาเป็นว่าวันอาทิตย์โหมดนี้จะโดนเอาออกนะครับ ดังนั้นใครที่เงินน้อย unit ไม่เลเวล หนึ่งพัน โหมดนี้เหมาะอย่างยิ่งในการที่ฟาร์มเอาตังค์นะครับ นี่เห็นไหม reward จะอยู่ทางด้านขวานะ แล้วเท่าที่ผมลองทดสอบมา ห้า ครั้งนะครับ อันนี้ไม่ได้รวมที่แบบอยู่ในคลิปแรกๆนะ อันนี้คือคลิปที่ผมลองเล่นครั้งแรกนะครับ ส่วนคลิปไม่ใช่คลิปดิ ส่วนที่ผมลองเล่นครั้งที่ สาม ครั้งที่ สี่ ครั้งที่ ห้า ผมไม่รู้ว่า bug หรือเปล่า ผมจะอยู่ได้เพียงแค่ สิบห้า ถึง สิบหก หรือ สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นนะครับ และก็จะได้ตังมาประมาณ เจ็ดแสน ถึง แปดแสน เท่านั้นนะครับ ถามว่าเยอะไหม ผมว่ามันก็เยอะอยู่นะ ถ้าสำหรับ Endless Mode นี่ Endless Mode เท่าที่ผมลองปล่อยฟาร์มมานะครับ มันจะได้ตังค่อนข้างช้านะครับ จะต้องปล่อยนานเกือบเป็นวันนะหรือครึ่งวันมันถึงจะได้ตังค์เป็นล้านล้านนะครับ ใครที่เห็นตังค์ผมมีขนาดนั้น ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมปล่อยฟาร์มมาตั้งนานนานแล้วตั้งแต่ไม่ได้ปล่อยฟาร์ม map Sword Warrior นะครับอ้อมีน้องถามมาว่า map Sword Warrior หรือ map Block แปด Battlefront เอ้ย map Skibidi Toilet Block แปด Battlefront พี่ไม่ได้เล่นแล้วเหรอ ผมขอบอกเลยนะครับ ผมไม่ได้เล่นแล้วนะครับ Sword Warrior ผมไม่ได้เล่นแล้ว และ Block แปด ก็ไม่ได้เล่นแล้วครับ ไม่ได้เล่นเพราะว่า game pass ของ Block แปด Battlefront ของผมได้แต่หายใจออก <laughs> มันหายสองครั้งและผมก็ขี้เกียจไปทวงกับแอดมินหรือคนทำ map ว่าท่านทำไมชอบขาย Robux เถื่อนหรือชอบทำ bug เรื่อย ผมก็เลยเออปล่อยมันเลย ไม่ไปเล่นแล้วครับ ดังนั้นคอนเทนต์หรือที่ผมจะไปทำคลิป map Block แปด Battlefront ผมได้จากลาไปแล้วนะครับ ต่อให้ map นั้นจะเล่นมีคนเล่นเป็นหมื่นผมก็ไม่ได้กลับไปแล้วนะครับ อู้ พูดถึง map อื่นเฉย ผมก็ขออนุญาตตอบคำถามที่น้องถามเข้ามาทั้งสอง map นี้นะครับ ก็เลิกถาวรนะครับ ส่วน map Skibidi Toilet Battle Boom ก็กิจกรรมนะครับ ฟาร์มตังจะอยู่เพียงแค่ สอง วัน และก็โค้ดนะครับ ที่ให้ในคลิปนี้เขาก็ส่วนมากจะอยู่เพียงแค่ หนึ่ง อาทิตย์เท่านั้นนะครับ นี่แหละครับสรุปที่อัปเดตมาใหม่ล่าสุดก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ